ช่วง Travel Tips สุดยอดคำแนะนำที่จะทำให้การเดินทางของคุณเป็นเรื่องสนุก เย้เย้เย้กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 นะฮะของรายการ Sawasdee Thailand ครับ
ค่ะ
ซึ่งช่วงนี้อย่างที่บอกไปนะฮะเป็นช่วง Travel Tips หลายๆคนเนี่ยอาจจะสนใจเพราะว่าอยากไปต่างประเทศอยากได้
ค่ะ
feel แบบนั้นนะฮะแต่ว่าบางทีไม่มีเวลาไม่มีวันพักผ่อนพอนะฮะหรือว่า
ค่ะ ค่ะ
budget ไม่ถึงเงี้ย
ค่ะ
โอ้โหทำไงล่ะฮะแต่ว่าในประเทศไทยของเราครับมีสถานที่ท่องเที่ยวพวกนั้นที่คล้ายกับต่างประเทศเลยเดี๋ยววันนี้เรามาแนะนำกัน
อืม ได้เลยค่ะเริ่มต้นที่ไหนก่อนดีคะแบม
ที่แรกนี้เลยครับทุกคนรู้จักกันอยู่แล้วนะฮะกับทะเลทรายซาฮาราครับผม
ว้าว
ในเมืองไทยนะฮะซึ่งรู้จักกันอยู่แล้วนะฮะกับทะเลทรายซาฮาราครับอยู่ทางตอนเหนือนะฮะของทวีปแอฟริกาครับซึ่งช่วงไฮไลท์ที่จะแนะนำให้ชมเนี่ยคือช่วงเวลาเย็นโพล้เพล้จังหวะเดียวกับพระอาทิตย์กำลังตกดินครับจะได้ชมความสวยของแสงทองจากดวงอาทิตย์นะฮะที่ส่องลงมากระทบกับทรายสีขาวระยิบระยับอย่างนี้ซึ่งประเทศไทยของเราเนี่ยก็มีสถานที่ที่คล้ายๆกับทะเลทรายซาฮาราอยู่นี่เช่นเดียวกันครับ
ค่ะ อืม อื ม ค่ะ
นั่นก็คือหาดหงส์นะฮะตั้งอยู่ในแก่ง 3,000 โบกจังหวัดอุบลราชธานีครับ
อืม ค่ะ
ยามเย็นนะฮะช่วงพระอาทิตย์ตกเนี่ยจะมีบรรยากาศคล้ายกับทะเลซาฮารา มากๆเลย
เราเคยไปเหยียบที่นั่นทีหนึ่งด้วย
ใช่ไปกับนกแอร์ไงน่าอิจ่ฉามากเลยสวยปะ
ใช สวยสวยจริงนะคะ
แต่ว่าไม่ได้อยู่ตอน sunset ใช่ไหม
ไม่ถึงตอน sunset แต่ก็รู้สึกได้ว่าเหมือนทะเลทรายจริงๆอ่ะแต่ว่าเหมือนกับไปที่อุบลเนี่ยนอกจากจะไปทะเลทรายซาฮาราแล้วยังเหมือนไปแกรนด์แคนยอนด้วย
ครับ ครับ ใช่จะพูดอยู่พอดี
เพราะว่าอยู่ติดกันเลย
ไอ้3,000 โบกเนี่ยก็คือเป็นแกรนด์แคนยอนประเทศไทยเลยนะฮะ
ค่ะ ใช่แล้วคือเหมือนกับไปหนึ่งได้สองอ่ะ
ใช่ใช่ใช่เห็นซาฮาราด้วยเห็นแกรนด์แคนยอนด้วย
ตลก ค่ะ
เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
เอาละค่ะแบมก็มีบอกไปแล้วนะคะว่าไปที่ไหนถึงจะเหมือนทะเลทรายซาฮาราค่ะชนก็มีเหมือนกันนะคะอีกหนึ่งที่ค่ะทำยังไงจะให้รู้สึกเหมือนกับว่าเราอยู่ที่ภูฐานแต่อยู่ในเมืองไทย
ครับ ภูฐาน จริงดิ
มีที่หนึ่งมาแนะนำค่ะนั่นก็คือวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมมากและอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
ว้าว ครับ
หลายคนพยายามมากในการเดินทางไปที่นี่เพราะว่าไกลเหมือนกันนะแล้วก็เดินทางค่อนข้างจะยากนิดนึงเพราะว่าอยู่บนบริเวณผาสูงถึง900เมตรค่ะ
ครับ
นะคะแล้วก็แต่รับรองเลยว่าถึงแม้ว่าทางจะยาวขนาดไหนหรือว่าจะขึ้นลำบากนิดนึง
อ่าฮะ อ่าฮะ
แต่ความรู้สึกที่ได้ขึ้นไปอยู่นะคะบนวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วเนี่ยรู้สึก
หายเหนื่อย
หายเหนื่อยเพราะว่าสวยงามมากค่ะสถาปัตยกรรมที่นี่สวยมากเหมือนอยู่ที่แบบ
เออ ครับ
วัดที่ภูฐานอะที่ชื่อว่าวัดทักซังเลยหรือวัดรังเสือ Tiger Nest ที่รู้จักกันในชื่อภาษาอังกฤษนะคะแต่ที่เนี่ยจะวิจิตรงดงามตระการตามากเพราะว่าเราสร้างที่นี่ได้
เหรอ
มาประมาณนึงแล้วแล้วก็มีการใช้สถาปัตยกรรมที่สวยงามมีโมเสก
ครับ
มีกระจกค่ะที่เอามาประดับตกแต่งเวลาที่พระอาทิตย์นะคะสะท้อนส่องเข้าไปเนี่ยจะเป็นระยิบระยับสะท้อนออกมาเลยล่ะสวยมากวัดเนี้ย
เออ เออ แหม ลูกเล่นพระอาทิตย์มีอีกแล้วนะโอ้โหี
ม สวยมากวัดนี้
สวยจริง ครับ
การันตีจริงๆคุณผู้ชมว่าสวยมากต้องไปเห็นเป็นบุญตาให้ได้
จริงจริงนะฮะ
ในชีวิตเนี้ยต้องเห็นวัดนี้ให้ได้ค่ะต้องไปไหว้สักการะให้ได้
จังหวัดเพชรบูรณ์นะฮะ อืม
แนะนำจริงๆ
โอ้โหโอเคครับอ่ะนั่นก็ผ่านไปที่ที่2นะฮะมาที่ที่3กันบ้างครับกับนครวาติกัน
ค่ะ
นะฮะอยู่ในเมืองไทยนี่แหละฮะโอ้โหหาได้ที่ไหนครับที่นี่เลยครับอยู่ที่โบสถ์อัสสัมชัญบางรักนะฮะมีอายุเก่าแก่กว่า200ปีแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ
สถาปัตยกรรมแบบเรเนซองส์นะฮะด้านในเนี่ยผนังแล้วก็เพดานก็งดงามด้วยจิตรกรรมแบบเฟรสโกครับและประติมากรรมปูนปั้นนะฮะที่แสดงถึงเรื่องราวความเชื่อทางศาสนาคริสต์ครับซึ่งดูแล้วเนี่ยก็คล้ายกับความงามของสถาปัตยกรรมภายในมหาวิหารเซนต์ปีเตอร์แห่งนครวาติกันนั่นเองครับ
ค่ะ
ซึ่งที่นี่เนี่ยก็มักจะถูกเลือกเป็นสถานที่ที่แบบ ไป wedding กันอะนะฮะ
ค่ะ ก็มีนะมีหลายคนไปแต่งงานกันที่นี่
จัดงานแต่งงานใช่ซึ่งผู้หญิงหลายคนอะผมว่าชอบใช่ไหมแต่งงานในโบสถ์ดูเหมือนแบบเหมือน
ดูโรแมนต
ในหินังอะใช่ไหม
กมาในหนังฝรั่ง
อ่า
เราอยู่คอนแวนต์ด้วยนะอัสสัมชัญคอนแวนต์อยู่ข้างๆโบสถ์
อ่า ใช่ใช่อยู่ข้างๆเลยนะฮะสวยงามจริงๆครับ
Okay. ค่ะนะคะก็ผ่านไปแล้วกับสไตล์แบบยุโรปตะวันตกนะคะกลับมาที่เรื่องแบบ
ใช่
ทางพุทธศาสนากันบ้างเมื่อกี้คริสต์ใช่ไหม
โอเคใช่
ถ้าเกิดอยากจะหาสถานที่ที่เหมือนกับสถานที่ประสูติของพระพุทธเจ้าพุทธคยานะคะในเมืองไทยชนแนะนำให้ไปที่วัดพระพี่นางค่ะอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์นี่สวยงามมากนะคะลักษณะสถาปัตย์สไตล์อินเดียแบบเดียวกันเลยนะคะเป็นการจำลองแบบพุทธคยาที่อินเดียมาค่ะซึ่งพุทธคยาเนี่ยนะคะก็คือสถานที่ตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็เป็นจุดหมายปลายทางที่สำคัญค่ะของนักแสวงบุญชาวพุทธทั่วโลกด้วยแต่ถ้าเกิดใครไม่อยากไปไกลถึงอินเดียแวะมาที่นี่ล่ะค่ะวัดป่าสิริวัฒนวิสุทธิ์นะคะหรือว่าวัดพระพี่นางที่นี่เนี่ยจะมีการจำลองแบบอย่างที่บอกไปแต่จะวิจิตรงดงามขึ้นไปอีกเพราะว่าจะมีการเพิ่มรายละเอียดต่างๆให้ดูงดงามนะคะแล้วถ้าเกิดใครได้ไปถึงที่นั่นแล้วลองสังเกตบริเวณโดยรอบดูค่ะจะมีบันไดทางขึ้นนะคะ
ครับ ครับ
เสาพระเจ้าอโศกมหาราชค่ะที่สร้างไว้นะลุมพินีวันแบบเดียวกันจำลองมาเลยนะคะก็ทำให้เรารู้สึกเหมือนกับใกล้ชิดเหมือนเราไปอยู่ตรงสถานที่ประสูติของพระพุทธเจ้าจริงๆแต่ไม่ต้องไปไกลถึงอินเดียอยู่ที่เมืองไทยเนี่ยแหละค่ะ
อืม อือหือสุดยอดนะฮะโอเคมาเราไปที่ฝั่งเกาหลีกันบ้างดีกว่า
สวยนะ ค่ะ
หลายคนเนี่ยอยากไปเกาหลีเลยกันตอนนี้ Korean Fever นะฮะเพราะว่ามีซีรีส์อยู่เกาะนามิหลายคนรู้จักอยู่แล้วอยากไปนะฮะที่เกาหลีนั่นเองท
นี่ ค่ะ อ่าฮะ
ี่ไทยมีไหมมีเหมือนกันครับคล้ายๆกันเลยนะฮะนั่นก็คืออยู่ที่สวนสนบ่อแก้วจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองครับ
ค่ะ
ซึ่งนะฮะเป็นส่วนที่ให้นักท่องเที่ยวนะฮะแวะมาชมความงดงามของทิวสนครับหลายร้อยต้นนะฮะพร้อมกับสัมผัสความเขียวชอุ่มนะครับผมแล้วก็อากาศอันแสนเย็นสดชื่นสบายนะฮะ
ค่ะ
ของภูเขาที่สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 1,100 เมตรเลย
อ
โอ้โหดูบรรยากาศแล้วน่าจะแบบว่าร่มรื่นสบาย
ืม ร่มรื่นสวยน่าไปปั่นจักรยานเนาะ
อยู่ได้ทั้งวัน ใช่
ยิ่งตอนอากาศแบบนี้ยิ่งโอ้โหโรแมนติกสุดอะ
จริงครับคล้ายๆกับเกาะนามิเลยนะ
ไม่รู้ว่ามีในวิดีโอของคุณแพทริกหรือเปล่า
คุณแพทริกเหรอ
This is my city
<laughs>
เอาล่ะก็เมื่อกี้นะคะไปบรรยากาศแบบสวนๆสวยๆกันมาแล้วนะคะ
ครับ
เปลี่ยนไปอะไรที่เป็นน้ำๆกันบ้างดีกว่านะคะ โดยเฉพาะทะเลสาบ ถ้าเกิดใครกำลังมองหาทะเลสาบอินแลแบบที่อยู่ที่กัมพูชาแล้วก็แต่ไม่อยากไปถึงกัมพูชา
เออ
ก็มาที่นี่เลยค่ะ สังขละบุรีนะคะ จังหวัดกาญจนบุรีที่นี่การันตี confirm ความสวยความสงบ และวิถีชีวิตแบบธรรมชาติใกล้ลุ่มน้ำค่ะ เพราะว่าที่นี่นะคะ ถ้าลองมองดีๆเนี่ย น้ำเนี่ยกับแสงสะท้อนเนี่ยมันจะสวยงามมากเวลาที่เรามองในช่วงยามเช้านะคะ มันจะรู้สึกแบบเหมือนอยู่ทะเลสาบอินเลเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่นี่นะถ้าเกิดไปถึงเนี่ยเขาแนะนำให้ปั่นจักรยานค่ะรอบสังขละบุรีใช้ระยะเวลาไม่นานแล้วก็ปั่นไม่ยากด้วย
อืม
แต่อย่างหนึ่งที่ไม่ควรพลาดในการไปชมคือนี่แหละที่กำลังเห็นอยู่คือสะพานมอญค่ะ ถือว่าเป็นสะพานที่ยาวที่สุดในประเภทไม้นะสะพานไม้ยาวถึง
อืม ครับ
1 กิโลเมตรด้วยกันในโลกด้วยต้องหมายว่าในโลกต้องไปสัมผัสต้องไปเดินให้ได้
อ๋อ เหรอ
และถ้าไปอยู่ที่นี่เนี่ย
โอ้โห ต้องไปกระโดดให้ได้ไหมเนี่ยอยากกระโดด <laughs> เออ
ต้องไปกระโดดน้องคนนี้ให้ได้เหมือนกัน แต่อย่างหนึ่งนะคะที่หลายๆคนเนี่ยอยากไปที่นี่แล้วไปแล้วก็อยากกลับไปอีกคือความเป็นธรรมชาติแล้วก็มีบ้านกลางน้ำค่ะ
ครับ
เวลาเราจะไปพักที่นี่นะคะบางทีก็เป็นแพ
อืม เฮ้ยเก๋
ต้องไปนอนอยู่แพบนน้ำอ่ะ
แล้วคือเปิดหน้าต่างเปิดประตูออกมาแล้วแบบ
เปิดมาแบบลมเย็นเลยแล้วกลางน้ำแล้วตื่นเช้ามาก็ไปปั่นจักรยาน
อยู่ กลางน้ำ โอ้โห
ชมสะพานไม้ชีวิตฟินมากขอบอก
เออโอ้โหแค่พูดอย่างนี้ก็
ลองดูค่ะนะคะที่สังขบุรีกาญจนบุรีเหมือนทะเลสาบอินเลเลย
บรรยากาศน่าจะดีมากเลยนะฮะ
ค่ะ
อ่ะเมื่อกี้ผมพูดถึงเกาหลีไปละมาญี่ปุ่นกันบ้างหลายคนก็อยากไปญี่ปุ่นเหมือนกันนะฮะอยากไปโอซาก้า
ค่ะ อุ้ยเมืองนี้ฮิตเหมือนกันนะฮิตคนไทยฮิต
ฮิตเหมือนกันนะฮะนอกจากโตเกียวก็มีโอซาก้าที่คนไทยชอบไปนะฮะนี่นะฮะในเมืองไทยก็มีเหมือนกันครับที่จังหวัดชลบุรีนะฮะจังหวัดที่ได้รับวัฒนธรรมจากแดนอาทิตย์อุทัยนะฮะไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นฉบับต้นตำรับนะฮะซูเปอร์มาร์เก็ตที่มีสินค้าทะเลแล้วก็เครื่องเทศนำเข้าจากญี่ปุ่นมากมายเลยครับรวมไปถึงแสงไฟสวยงามนะฮะส่องสว่างยามค่ำคืนจากร้านสไตล์อิซากายะนะฮะเป็นร้านเหล้าแบบญี่ปุ่นนั่นเองซึ่งนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีการจัดเทศกาลแบบญี่ปุ่นนะฮะเป็นประจำทุกปีครับซึ่งบรรยากาศดังกล่าวที่ในเมืองศรีราชาจังหวัดชลบุรีก็คือ
ค่ะ ค่ะ
Little Osaka
อ
สามารถไปกันืได้ Little Osaka นะฮะ
ม อุ้ยเหมือนมากเลยนะ
เหมือนเข้าไปในแดนโอซาก้าเลย
คือเหมือนมีคนญี่ปุ่นแถวนั้นเยอะหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
นั่นน่ะสินั่นน่ะสิเป็นแบบว่าสไตล์แบบว่าทองหล่อ
อืมทองหล่อ
ทองหล่อแถวนี้ <laughs> ก็
ทองหล่อก็ญี่ปุ่นเยอะนะแต่ทองหล่อมันจะเหมือนกับเป็นนิฮอนอะเหมือนกับเป็นหย่อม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 เป็นไปนะก็ต้องเข้าไปพอหลุดออกมาก็เหมือนอีกกลับมาเมืองไทยละนะคะ
คนญี่ปุ่น <laughs> ใช่ นิฮอน ยำยำยำเออใช่ จริงจริง ใช่ งั้นลองไป Little Osaka นะฮะอาจจะไม่ได้เป็นหย่อมนะเป็นเมืองเข้าไปเลยเออ
โอเคอยู่ไม่ไกล เป็นทั้งเมืองเลยใช่ไหมน่าสนใจขอบคุณค่ะเอาล่ะเมื่อกี้ญี่ปุ่นไปแล้วนะคะยังเหลืออีกแบบหนึ่งที่แบบว่าอาจจะ
ครับ อืม
หายากคือสไตล์จีนๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ปกติจีนก็คือหลายคนบอกว่าเยาวราชไงไม่วันนี้เรา
อ่า
Travel Channel
<laughs> เออ
เราไปไกลกว่าเยาวราชแน่นอนค่ะหลายคนกำลังมองหาที่ที่เป็นธรรมชาติแบบขุนเขียวขจีก้อนเมฆงดงามภูเขาอะไรแบบ
โอเคดีดีดี อืม อือหือ โอ้โห
ประมาณว่าถอดจากหนังแบบจอมยุทธมาเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
มีค่ะถ้าเกิดมองหาอะไรแบบนั้นคือกุ้ยหลินใช่ไหมของประเทศจีนเรามีที่เมืองไทยเหมือนกัน
ครับ
กุ้ยหลินเมืองไทยนะคะอยู่ที่เขื่อนรัชประภาค่ะอุทยานแห่งชาติเขาศกจังหวัดสุราษฎร์ธานีดูสิคะ ลองดูนะคะขวามือเนี่ยคือกุ้ยหลินประเทศจีนแล้วมองซ้ายมือนะคะ
ครับ มันคือรูปเดียวกันหรือเปล่าพี่ชลลี่
มันเป็นรูปเดียวกันแต่กำลังจะบอกเข้าใจถูกต้องแล้วมันคือรูปเดียวกันแต่ให้ซึมซับกับบรรยากาศนี้ว่าคุณเนี่ยนะคะสามารถพบกับบรรยากาศนี้ได้ที่เขื่อนรัชประภาค่ะเพราะว่าที่เขื่อนนี้เนี่ยทำไมถึงทำให้บรรยากาศได้แบบนี้เพราะว่า
<laughs> อ่า อ่า อ๋อ
ระดับความลึกของน้ำที่เขื่อนนะคะมันลึกพอสมควรเลยแล้วก็มีสีของตะไคร่น้ำ
ว้าว ครับ
มันทำปฏิกิริยาการสะท้อนกับแสงค่ะก็เลยทำให้น้ำที่เขื่อนเนี่ยนะคะดูเป็นสีเขียวขจีเหมือนกับที่กุ้ยหลินเมืองจีนนั่นเองเป็นมรกตเลยล่ะนะคะกิจกรรมที่ทำที่นี่ได้เนี่ยนะคะก็คือทำให้เราเนี่ยสามารถนั่งเรือใกล้ชิดค่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็เลือกนอนในบ้านพักแบบแพริมน้ำได้ด้วยเช่นเดียวกัน
อืม เก๋เก๋เก๋
นี่ไงนี่ไงนี่ของจริง นี่ของจริงเหมือนไหม
โอ้โห เออเออเออเหมือนเหมือน
เหมือน
จริงๆแล้วรูปเมื่อกี้ฝั่งซ้ายก็คือไทยเนี่ยแหละ
เราคิดว่าเป็นไทย
เออก็เหมือนมากเลยอ่ะเหมือนรูปเดียวกัน
เหมือนไหม
<laughs> นะฮะอ่ะเราพาไปจีนแล้วด้วย
ค่ะ
เกาหลีด้วยญี่ปุ่นนะแล้วก็
ญี่ปุ่นก็แล้ว อินเดียก็มี
ภูฏานด้วย
ภูฏานก็มี
โมร็อกโกบ้าง
โมร็อกโกขาดอีกแบบหนึ่ง
ใช่ไหมหลายคนก็ชอบสไตล์แบบโมร็อกกันนะฮะ
ไปไหน อย่าบอกว่าที่หัวหินโรงแรมนั้นนะ
อ่านี่นะฮะที่วิลล่ามอร็อกรีสอร์ทฮะไม่ได้อยู่ที่หัวหินเลยไปนิดหนึ่งอยู่ปราณบุรี
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
ครับผมซึ่งก็ตกแต่งหรูหรานะฮะสไตล์โมร็อกโกครับทุกรายละเอียดเลยนะฮะแล้วก็โดดเด่นด้วยสีสันนอกจากดีไซน์ที่น่าประทับใจแล้วเนี่ยทำเลของรีสอร์ทก็ยอดเยี่ยมเพราะว่าปราณบุรีเนี่ยคือรู้กันอยู่แล้วว่า ชายหาดเนี่ย เงียบสงบ
ค่ะ
แล้วก็ทอดยาวนะฮะ153 เมตรนะฮะแล้วก็เงียบสงบมากๆนะฮะใครที่อยากอยู่แบบสันโดษเงียบๆแบบโรแมนติกโรแมนติกนะฮะแนะนำเลยครับไปปราณบุรีนะฮะแล้วก็รีสอร์ทนี้ด้วยวิลล่ามาร็อกรีสอร์ทนะฮะจะได้สไตล์แบบโมร็อกโกเลย
โมร็อกโก เอาละค่ะนะคะไปมาหลายประเทศแล้วนะคะขาดอีกหนึ่งประเทศค่ะที่ประเทศของความโรแมนติกก็คืออิตาลีนั่นเอง้
เอ้ย โอ ย
แล้วเขาบอกทำไงดีจะไปเวนิสอิตาลีบางคนบอกว่าไปนี่ไงมาเก๊า
มาเก๊า
ใกล้ๆไม่ละค่ะมาที่นี่เลยค่ะเดอะเวเนเซียใกล้กว่าเยอะเลยหัวหินนี่เองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เช่นเดียวกันนะคะก็จะมีการจำลองนะคะเมืองเวนิสของอิตาลีเมืองแห่งสายน้ำอันสวยงามค่ะเขาจำลองมาหมดเลยนะคะแม้กระทั่งทิวทัศน์เลียบแกรนด์แคนาลที่ยาวกว่า200
นี่ใกล้กว่า อ่า ครับ อ่าฮะ
เมตรค่ะ
เฮ้ย
มีกิจกรรมล่องเรือกอนโดล่าชมวิวทิวทัศน์ภายในเดอะเวเนเซียด้วยนะคะแล้วก็มีการจำลองจัตุรัสเซนต์มาร์ครวมถึงหอระฆังสัญลักษณ์ของเมืองเวนิสเอาไว้อีกด้วย
โอ้โหครบเลยเนี่ย
เหมือนมาก
เออผม
คือพูดเลยว่าเหมือนอยู่อิตาลีอ่ะ
นั่นดิตอนนั้นปีที่แล้วไปทำไมเนี่ยมาเก๊าเพิ่งรู้ว่าเนี่ยเปิดนะเนี่ย
นี่มีที่นี่ไม่ต้องพาพ่อแม่ไปที่นั่นแล้วเขาก็มีหอชมวิวด้วยนะสูงถึง
เดี๋ยวต้องแวะไป เออเดี๋ยวต้องแวะไป อ่าฮะ
23 เมตร อีกไฮไลท์ที่ไม่ควรพลาดคือการถ่ายรูปค่ะ
ครับ
ของสถาปัตยกรรมที่นี่เอาไปหลอกเพื่อนได้เลยว่าอยู่อิตาลี
อืมแน่นอน <laughs> นะแล้วก็ไปแท็กแบบต่างประเทศ
พูดจริง
<laughs> เออเก๋ดีนะแน่นอนครับแล้วก็นี่แหละฮะเป็น10สถานที่แม้ที่เรามานำเสนอวันนี้นะฮะหวังว่าน่าจะชอบกันแหละฮะเพราะว่าได้บรรยากาศที่แตกต่างนะฮะใครที่อยากไปต่างประเทศแต่ว่า
<laughs> ค่ะ
ไปไม่ได้นะก็ลองดูครับ ที่เหล่านี้ที่เราแนะนำไปนะฮะ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเราไปพักกันก่อนช่วงหน้ามีอะไรครับ
ช่วงหน้า Feel Good ค่ะ จะ Feel Good ขนาดไหนคะ ต้องมาดูกันค่ะ
สักครู่เดียวครับ